ผู้หญิงถูกคลุมผ้าตั้งแต่เกิด เพราะความอับอายที่จะแสดงความงามอันแท้จริงต่อโลก ใครจะรู้ว่าครั้งแรกที่เธอกล้าหาญเป็นตัวของตัวเอง ก็ถูกหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมสนใจทันที เขาเห็นเธอทนเจ็บใจที่ต้องละทิ้งชุดที่ชอบเพราะไม่มีเงิน แล้วแอบไปซื้อมาไว้หวังว่าจะได้มอบให้เธออย่างเปิดเผยในสักวัน กลับบ้านแล้วก็ยังคงคิดถึงมิลล่าไม่เลิก เขารวบรวมความกล้าและแต่งตัวอย่างดี เตรียมชวนมิราออกมาเจอ แต่เมื่อถึงหน้าประตูเขากลับกลัวขึ้นมา วันนี้เป็นวันก่อนวันแต่งงานของพี่สาวมิรา แขกที่มาร่วมงานต่างทยอยเข้ามาไม่ขาดสาย แต่กลับไม่เห็นเงาของมิราออกมาเลย ยิ่งมองไปที่ประตูความผิดหวังก็ยิ่งมากขึ้น แม้แต่ลูกน้องที่อยู่ข้างหลังยังดูเป็นห่วงตามไปด้วย จำใจอาสาช่วยหัวหน้าแก้ปัญหา พอเขาลงจากรถก็ส่งกล่องช็อกโกแลตให้เด็กชาย จากนั้นเด็กชายก็เคาะประตูบ้านของมิลา แต่คนที่ออกมาก็ยังเป็นน้องสาว ทำให้คานผิดหวังมาก เขาที่คิดจะล้มเลิกหันหลังกลับไป กลับพบว่าไม่น่าเชื่อมิล่าก็เดินตามออกมา เขาได้แต่ยืนมองเธอจากระยะไกล หัวใจของคานเต้นไม่หยุดและรัวเร็ว ทุกครั้งที่มีริมคานก็รู้สึกอ่อนไหวไปตามนั้น เมื่อเห็นมิราเดินกลับบ้านคานก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อย แต่มิราก็คิดได้ทันที อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์จากแฟนของเธอ จึงรีบวิ่งออกมาหาแฟนของเธออีกครั้ง คานในรถยังไม่รู้ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว เขายังดีใจอย่างไม่รู้ตัวที่ได้มองมิราอีกสองสามครั้ง สาวโสดที่อยากจะเจอ หนุ่มหล่อเหมือนมิล่า ต้องลองใช้แอป โมโม ที่นี่ไม่มีแรงกดดันจากการแชทกับคนรู้จัก แค่คุณออนไลน์หนุ่มโสดคุณภาพใกล้ตัวจะเข้ามาหาคุณทันที อ่อนโยนและใส่ใจ พร้อมอยู่เป็นเพื่อนคุณในทุกช่วงเวลาที่เหงา จะมีคนที่ตอบกลับความอบอุ่นของคุณได้ทันที และใส่ใจความรู้สึกของคุณ ฉันเข้าใจคุณอย่างแท้จริง เมื่อกลับถึงบ้านคานยังคงไม่พอใจ เงาของมิล่าครอบงำจิตใจเขาทั้งหมด ในหัวของเขามีแต่รอยยิ้มของมิล่า จากนั้นเขาสั่งให้คนติดตามความเคลื่อนไหวของมิล่าอย่างใกล้ชิด อยากรู้ทุกการกระทำของเธออย่างไม่สามารถรอได้ แต่บังเอิญที่มิล่าตกอยู่ในอันตรายตอนนั้นพอดี ในวันแต่งงานของพี่สาว มิล่าได้รับโอกาสพิเศษที่ได้ออกไปแต่งหน้ากับพี่สาว เธอเห็นว่ายังมีเวลาอยู่เลยตั้งใจจะไปหานายแฟนก่อน แฟนบอกว่าครอบครัวกำลังกดดันให้เขาแต่งงาน เขาอยากพามิล่าไปเจอแม่ เพื่อให้ครอบครัวเลิกคิดเรื่องนี้ มิล่าก็เลยตามผู้ชายไปที่อพาร์ตเมนต์ แฟนหนุ่มปลอบเธอว่ารออีกสักครู่แม่จะมาถึงแล้ว แต่มิลารอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มีใครมา เมื่อเธอเริ่มกังวลว่าจะกลับบ้านช้าและถูกพ่อดุ แฟนหนุ่มก็ถือแก้วน้ำส้มมาให้ บอกว่าแม่ตั้งใจทำให้เธอโดยเฉพาะ ดื่มเสร็จแล้วแม่ก็จะมา ใครจะคิดว่าหลังจากดื่มเสร็จมิลาก็หมดสติไป ที่แท้แฟนหนุ่มไม่เคยจริงใจกับเธอเลย เขาเป็นคนที่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ในการใช้ชีวิต คุณชายแบบนี้ไม่มีทางกล้าขัดขืนการตัดสินใจของพ่อแม่ วันนี้ก็เป็นวันที่เขาควรจะได้แต่งงานแล้ว ด้วยการเร่งเร้าของพ่อแม่ เขาจึงต้องจำใจและทิ้งอาหารที่ใกล้จะถึงปาก รีบเร่งกลับไปแต่งงาน อีกด้านหนึ่งคานก็บังเอิญ ถูกศัตรูลอบสังหารในขณะนั้น ชีวิตอยู่ในภาวะวิกฤตถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา สิ่งแรกที่เขาถามคือมิราเป็นอย่างไรบ้าง ลูกน้องกลัวจะกระทบต่ออาการของคาน จึงตัดสินใจปิดบังเรื่องของมิราไว้ เพียงบอกว่ามิราทุกอย่างดีให้เขาสบายใจ ในขณะเดียวกันพ่อก็ยังคงรอ ลูกสาวที่ไปแต่งหน้าแต่ก็ไม่กลับมาบ้าน เมื่อแม่ไปที่ร้านแต่งหน้าก็เจอเพียงพี่สาวเท่านั้น เมื่อพ่อรู้ว่ามิราแอบหนีไป พ่อก็เดาโดยอัตโนมัติว่าเธอหนีไปกับคนรัก นั่นเป็นการทำให้ครอบครัวอับอายอย่างมาก แต่เพื่อให้พี่สาวได้แต่งงานอย่างราบรื่น แม่ แม่จึงบอกกับคนอื่นว่ามิราป่วย ไม่สามารถมาร่วมงานแต่งได้ ในขณะที่มิราเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นช้าๆ เมื่อเธอฟื้นสติความกลัวอย่างไม่สิ้นสุดก็เข้ามาครอบงำเธอ เกรงว่าพ่อจะทำให้เธอแหลกเป็นชิ้นๆ เธอคิดอยากจะรีบออกไปจากที่นี่แล้วกลับบ้าน แต่ไม่คิดว่าจะมีคนขวางไว้ เธอเพิ่งรู้ว่าที่แท้แฟนหนุ่มขายเธอให้กับซ่อง ข่าวนี้ทำให้มิราแทบช็อก แต่สิ่งที่เธอคาดไม่ถึงคือ คนที่แฟนหนุ่มแต่งงานด้วยในวันนี้คือพี่สาวของเธอเอง